ทุกคนเราพามาดูกระเจี๊ยบมอญฮิลคันทรีนะทุกคนนะจะเป็น ทรง ฝักอวบนี่ฝักอวบๆอ้วนๆแบบนี้ทุกคนแล้วก็มีแก้มแดงอันนี้คือสายพันธุ์เขานะแก้มแดงหรือแก้มชมพูทุกคนฝักเขียวแต่อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนที่เราเพาะเมล็ดจากเมล็ดรุ่นแรกของเราแต่ว่าเพิ่งย้ายต้นออกมาออกแดดใช่ไหมก็เลยแต่เนี่ยเริ่มมีแดงบ้างทุกคน เห็นไหมเริ่มมีแก้มแดงบ้าง แต่เขายังไม่โดนแดดเนาะเดี๋ยวลองรอดูว่าถ้าโดนแดดสัก 2-3 วันเขาจะแก้มแดงเหมือนเซตนี้ไหมเห็นไหมว่าต้นเขาจะเขียวใช่ไหมอันนั้นคือเราเพิ่งย้ายออกมาทุกคน ประมาณนี้นี่เดี๋ยวเราก็ทดสอบแล้วการเพาะเมล็ดนี่คือเพาะเองเพาะจากรุ่นแม่เนาะของเราเองแล้วก็ทดสอบปลูกแล้วว่าติดฝักนะทุกคนนะแต่ยังไม่เห็น ความแก้มแดงแต่ว่าให้รอดูก่อนว่าออกแดดแล้ว 2-3 วันเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูว่าจะแก้มแดงเหมือนเนี่ยนี่คือเป็นเซตแรกจากเมล็ดในซอง แต่ตัวนี้เป็น รุ่นสองเป็นเมล็ดที่เราเก็บเองเพาะเองนะแล้วก็จะมาอัปเดตเพื่อนๆดูเหมือนเดิมว่าตรงตามสายพันธุ์ได้ไหมแล้วพอที่จะจำหน่ายเมล็ดต่อให้เพื่อนได้ไหม สำหรับใครที่สนใจก็ต้องรอนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวเราขอทดสอบก่อนว่าจะตรงตามสายพันธุ์ไหมประมาณนั้น นี่ ก็ฮิลคันทรีนะคนตัวนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบมอญที่แบบผัดน้ำมันหอยได้อะไรประมาณนั้นแล้วก็ลวกใช่ไหมลวกจิ้มนะคนนะก็เมนูของกระเจี๊ยบมอญนั่นแหละเพื่อนถ้าใครเอาไปทำอะไรเอาไปอบแห้งอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะก็เป็นผักนะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดต ครั้งต่อไปว่าที่ลง เมล็ดของเราเองนะจะตรงตามสายพันธุ์ไหม